ซุ่มมันดอไปก่อนนะซุ่มมันมากก่อนจ้ะ โอ้โห อย่างงามอ่ะ โอ้โห เป็นสิบอลังมาก สวยอเลออละอลังมากจ้ะ สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้า เขาป้าเก็บเห็ดกันค่ะ วันจันทร์จ้ามื้อนี้ จันทร์น่าจะจันทร์ที่4กรกฎาคมค่ะ2565จ้ะ ป่ะ ประมาณ4โมงแรงค่ะ4โมงแรงกว่าๆ เขาป้าเว้นที่สุดแล้วมื้อนี้ เว้น <laughs> เว้นหลายหลาย เว้นหลายหลายเห็นว่าเลี้ยว เว้นมากแม่ ป่าจ้ะ เหนื่อยเลยสิ ปั่นจักรยานน้ำกลนเมื่อยครับ แม่ผมขี่ด้วย ปั่นจักรยานน้ำกลน <laughs> แล่นน้ำกลนจักรยานก็ว่าไปเรื่อยแม่ขวัญ เสียงคนตัดปลากันแง่นๆเนี่ยพุ่น ทางหน่อยๆในป่าครับ เบิ่ง เฮ็ดมาหลายจุ่มหรอกค่ะแต่ว่าจุ่มน้อยมาก แต่ว่าเบิ่งนี่ เพีย กักซากอยู่นี่ค่ะเห็นไหมเห็ดเหลืองเอาค่ะ เห็ดเหลืองเขาเริ่มมา กระม่องกระแม่ง เพีย เริ่มใหญ่แล้วก็มี กลางทางอยู่นี่ น่ารักมากน่ารักมาก โดดอีก เห็ดแม่ขอนโดด เห็ดที่เก็บสองมือที่เลี้ยว ผัดกะเพราไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เพีย เพียเพียเพีย โอ้ยดูเขาสะก่อน ดูเขาสะก่อนค่ะน่ารักมากมาย ดูอลัง พี่น้องนุ่งเขาก็มีค่ะพี่ ขึ้นมาเป็นละหุ้ยพี่ เพีย เฮ้ย ไปแค่นี้ก่อนจ้า ไป สวัสดีครับโอ้ย โอ้ ทางหน่อยๆในป่าค่ะ พระเจ้าตัดป่าตัดต้นไม้อยู่ทางหลังเนี่ยค่ะ ดู โอ้โห เพีย มาอย่างเยอะเลย เยอะเลยจ้ะ แต่ว่ากลางข้างไงเฮาก็ เก็บไปเถอะ เพียมันเจ้าเบิง ยังงามจ้า ยังงามใจเนาะ เกาะอยู่ก็หินค่ะนี่ โอ้โห อวบมากอะ อวบมากจ้ะ พี่ เป็นกุ้มเป็นก่อยไปค่ะ โอ้โห อวบสุดๆไปแค่นี้ก็พอจ้ะ ไป โอ้โห สุดๆ พุ่นจุ่มนั่งพุ่น พี่ค่ะจุ่มนั่งโห ใหญ่เติบอะเนี่ยดู เพียบังป้อมันจะบังขาดอกนี่ โพดโพบกมุผักแตง เหนียวไว้ก่อนค่ะสมนัน บังดู โพดแม่ ขาแม่ อวบมากอวบมาก พอจุ่มเห็ดหน่อยค่ะ เอาปิดไว้ก่อนค่ะ จื้อได้บ่ล่ะ <laughs> อ้าเลยค่ะกำลังสิย่างไก่ เพิ่นย่างหาดอนนี่อยู่แต่ว่ากำลังสิย่างไก่มั้งค่ะ พวก พุ่นค่ะ มันขึ้น กักส่งกักสากอยู่เพีย โอ้โห แต่ว่าเว้ย ไงเราก็มี โอ้โหโอ้โห อ้อมโพ้นเลยอ้อมโพ้นเลย สุดๆอ่ะโอ้โห เพียทั้งโพ้นก็มีค่ะ เอาเก็บเก็บ ค่ะ เพีย โอ้โห ดอกยางงามค่ะ แต่ว่าซุ่มน่ะยังหน่อยๆอยู่เลยซุ่มเนี่ย เดี๋ยวเขาคอยมาเบิ่งใหม่เนาะ หาพ่ออีกทำพ่อ หายากอยู่เด้อหาด่วนเจ้าของนี่ ยังเยอะยังเยอะ เพีย โอ้แต่ว่าหัวก็ขึ้น หัวก็ขึ้นตุปุติปิไงก็เลยแบบว่า เสียดายเนาะ เพียโอ้โห โอ้ย สวยมากสวยมาก เพียค่ะ แบบโอ้โห คิดว่าถ้าดอกเขาใหญ่นะอลังอ่ะ ดอกเขาถ้าดอกเขาโตนะ โอ้โหมึงเจ้าเบิง เป็นแสน เป็นจุ่มอยู่ค่ะเป็นแสน โปรดโปร ปิดไว้ <laughs> โพนพี่ก็ไม่น้อยหน้านะจ๊ะ โอ้โห โอ้แต่ว่าเอาไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อยมา ชื่อได้บ่ละมอง เนี่ย ซุ่มนี่จังถ้าฝนบ่ลงนี่ตายค่ะ ซุ่มนี่ พอซุ่มนี่ อยู่ข้างโคกหน่อยนึงค่ะ โอ้โห อลัง เพีย โอ้ยจุ่มหนึ่ง ปิดไว้พุ่น พี่ค่ะจุ่มนี่จุ่มที่ใหญ่แล้ว จุ่มที่ใหญ่แล้ว เดี๋ยวมาสองดอกเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวซุ่มนี่เดี๋ยวปิดไว้ค่ะ ปิดไว้ปิดไว้ เยอะเลย ปิดไว้ค่ะ อีกจัก4-5 มื้อค่อยมาซอง ถ้ามีฝนนะ น่าจะงาม แต่ว่าแถวนี้คนเก็บเห็ดก็หลายอยู่ค่ะ <laughs> จะเขาสิมาพอก่อนหรือเฮาสิ มาซ้ำก่อนนะจ๊ะ ดอกน่ารักมาก มิดมิดบ่ มิดบ่มิดเหมิดบ่ อย่าเห็นเด้อคนเด้อ อย่าเห็นเด้อคนเด้อ หรือสิติดป้ายจองเนี่ย <laughs> จะปิดไว้แล้วจะติดป้ายจองเนี่ย <laughs> มาพี่ปิดไว้ปิดไว้ อุ้ยถ้ามาตอนใหญ่ได้แบบอลังตรงนี้อลัง มา ดอนเห็ดค่ะ ดอนเห็ดมาสุปี ย่างหาสุปี เมื่อยหอบแฮกๆแล้วก็เลี้ยว วนไปวนมาอยู่ <laughs> โอ้ ก็466จ้ะ อยากบอกว่า หายากอยู่แต่ละจุด มึงดูมาสุปีมาก่อนเกิดวนอยู่นี่หลายรอบแล้วเมื่อยแล้วนี่ คือกันไปหมดนะพอแล้วพอแล้ว พี่ อย่ามองเห็ดเฮา โอ้โห โอ้โหยังมาขึ้นมาอยู่ยุมนึงอะจ้ะ เลี้ยวซองก่อนเลย นี่แม่นี่แม่เห็ดแม่ เพีย โอ้โห โอ้ยสวยอะ เนี่ยตุ๊ปุ๊หัวก็ขึ้นกับมี่ค่ะแต่ส้มนี่ขึ้นก้อนเห็นไหม เราก็ปกติตรงเดินน่ะก็จะอย่างเยอะเลยเดี๋ยวมันก็จะขึ้นมา อากหลากเลย เดี๋ยวตอนนี้เราเอา ซุ่มมันดอไปก่อนนะซุ่มมันมากก่อนจ้ะ โอ้โห อย่างงามอ่ะ โอ้โห เป็นสิบอลังมาก สวยอเลออละอลังมากจ้ะ โอ้โห ตัวยังกัดแม่ขวัญ สุดๆสวยสุดของวันเลยจ้านี่อลัง พี่ตุ๊ปูน้อยๆก็ขึ้นอยู่ค่ะนี่ ยังบอกว่าปิดไว้ เห็บก็เยอะ ขึ้นจะลูกได้ขึ้นนี่แม่น้ำได้เห็บก็ได้ สวยงาม พี่ ได้อยู่ได้อยู่ ในพ่อมกอยู่ค่ะป้า มื้อนี้ก็จะประมาณนี้กันค่ะ ไปล้างบ้าน บ้านล่างค่ะ เขาตัดใหม่อยู่ทั้งหลังทั้งในจ้ะ เราก็จะ ประมาณนี้จะไม่เร็ว ห้าวดองดองถึงถนนแล้วครับ ทอดถนนแล้วครับ พาไปกัน เนี่ยรถพระเจ้ามาตัดใหม่ จ้ะ เฮ็ดช่วงนี้ยังถือว่าบ่หลายปานใดค่ะออกบ่หลายเนาะ เพราะว่าจังซี่ล่ะค่ะอากาศมัน บ่แม่นอากาศดิเฮ็ดหัวก็มาจ้ะจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน